จากกรณีวันนี้ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สอง กรณีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง กองพันทหารราบที่ ยี่สิบเจ็ด ตรวจพบการวางกับระเบิดแสวงเครื่อง ในลักษณะใช้ลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด ประกอบกับการใช้ลวดสะดุดของทหารกัมพูชา บริเวณพื้นที่ทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย ห่างจากเนิน สามห้าศูนย์ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ใกล้กับบริเวณแนวการวางลวดหนามป้องกันตนเองในเขตไทย ทั้งนี้ยุทธวิธีของทหารกัมพูชา สอดคล้องกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฝ่ายไทยตรวจพบทหารกัมพูชาดักซุ่ม และตรวจการฝ่ายไทย บริเวณทิศตะวันตกของเนิน สามห้าศูนย์ ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งต่อมาจากการเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ พบการวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง รวม สาม ทุ่น พร้อมลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด สอง ลูก และตะปูเรือใบจำนวนมาก คาดว่าลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดดังกล่าว จะถูกเตรียมนำมาใช้ในการวางกับระเบิดแสวงเครื่องตามที่ปรากฏ จากกรณีนี้พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกกล่าวว่า การกระทำและหลักฐานดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องการใช้กับระเบิดแสวงเครื่อง เป็นอาวุธลอบโจมตีทหารไทย โดยหวังผลให้เกิดอันตรายถึงชีวิตในดินแดนของฝ่ายไทย ซึ่งถือเป็นการกระทำยั่วยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกัน การกระทำดังกล่าวยังย้อนแย้งกับท่าทีที่ฝ่ายกัมพูชา พยายามบิดเบือนต่อประชาคมระหว่างประเทศ ว่าเป็นผู้รักสันติและยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง ทั้งที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานต่างๆที่พบยืนยันได้ว่า กัมพูชาละเมิดข้อตกลงรวมทั้งอนุสัญญาออตตาวามาโดยตลอด นอกจากนี้โฆษกกองทัพบกยังได้กล่าวอีกว่า จากที่ฝ่ายกัมพูชามีการใช้ยุทธวิธีวางทุ่นระเบิด เพื่อลอบทำร้ายฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ได้สั่งการผ่านกองทัพภาคที่สอง กำชับให้กำลังคนทุกนาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ไม่ประมาท และใช้ชุดทหารช่างเก็บกู้ทุ่นระเบิด เข้าตรวจสอบพื้นที่เสี่ยง เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจในทุกครั้ง ล่าสุดทางเพจ Smart Soldier Strong Army ได้โพสต์ข้อความระบุว่า กัมพูชาละเมิดหยุดยิงอีกครั้ง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง กองพันทหารราบที่ ยี่สิบเจ็ด ตรวจพบการกระทำที่ชัดเจนของฝ่ายกัมพูชา ในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ระยะห่างจากลวดหนามฝ่ายไทยเพียง ห้า เมตร สิ่งที่พบลูกกระสุนคอที่ยังไม่ระเบิด ถูกนำมาดัดแปลงเป็นกับดักสังหาร โดยใช้ลวดสะดุดมาประกอบ กองทัพบกจะปกป้องแผ่นดินด้วยความระมัดระวัง ยึดหลักสากล แต่ไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำเกียรติภูมิและความปลอดภัยของชาติเด็ดขาด ขณะที่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชุมซอนรี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา ได้แถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างกัมพูชาไทย โดยสรุปว่า กัมพูชายืนยันความมุ่งมั่นในการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิง พร้อมได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรนานาชาติ และกล่าวหาว่าฝ่ายไทยละเมิดข้อตกลงดังกล่าว จนสร้างความเสี่ยงต่อทั้งกำลังพลและพลเรือน อีกทั้งยังก่อให้ประชากรกลุ่มเปราะบางต้องพลัดถิ่นมากยิ่งขึ้น ฝ่ายกัมพูชาย้ำว่าการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง จะช่วยคุ้มครองประชาชน และเปิดโอกาสให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรม อาทิ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ องค์การสหประชาชาติ และองค์กรพัฒนาเอกชน สามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือที่จำเป็น ต่อการดำรงชีพแก่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบได้อย่างเต็มที่ ทั้งยังอ้างว่ากัมพูชายึดมั่นในหลักการกฎบาทสหประชาชาติ โดยเฉพาะการห้ามใช้กำลัง และพร้อมเดินหน้าการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ พร้อมเรียกร้องให้ประเทศไทยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างจริงจัง ยุติการกระทำที่บ่อนทำลายข้อเท็จจริง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียแก่พลเรือนในอนาคต รวมทั้งทำงานร่วมกับกัมพูชาและกลไกของอาเซียน เพื่อรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ